I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. And I can't say it's what you know.
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ จี ที Rock Gamer นะฮะ รอไม่ไหวกันเลยทีเดียว วันนี้ก็กลับมาหวดบวก บวกบวกหกนะครับผม เป็นตัวตัวที่เคยบวกไปคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ
เวเนเทีย
เป็นการบวก ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เวเนเทียไงบอกข้า
ไม่ใช่เวนาเทีย เวนาเทียนี่นี่ไป เอ่อ เอาเป็นบวก บวกห้าไอ้ไม่ใช่บวกหก ตัวที่เพิ่งบวกไปก็คือบวกหกเวนรูนี่นะครับผม เราจะใช้แผน ห้าสาม นะฮะ อืม เดี๋ยวไปซื้อกันเลยลืมซื้อ เมื่อกี้ เมื่อกี้โกง จี เอ็ม ได้ เปิด เปิดการ์ดสุ่ม อี พี ได้ ได้สี่ล้านนะฮะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้โมนะ ไม่เชื่อมึงก็ต้องเชื่อนะ มีพยานอยู่ข้างๆเรานี่แหละ
กินข้าวอยู่ดีๆเฮ้ย
นะครับ เอา เอาเป็นห้า ห้าสามนะฮะ ที่จริงว่าจะเอาห้าสี่ แต่ว่าบวกสี่ไม่มีขาย ห้าสาม โอเค ราคาต่ำสุด
มึงจะเอาตัวแพงใช่ไหม
หึ <laughs> กูต้องไล่ขึ้นไปก่อน ห้าสาม นักเตะถูกขายแล้ว เย็ดเป็ด อืม ตัดหน้ากู เควสประจำวันมีการอัปเดต ช่างแม่งอะ โอเคนะฮะ เรามาหวดกันเลย ซึ่งเราจะเราจะสอนสูตรตีบวกไปในตัวนะฮะ
เดี๋ยว
หน้า ฮะ
เออเลย
<laughs> ห้าคูณหลังบวกหน้าบวกหลังนะครับผม ตะกะนี้บวกติดไปกี่ตัวแล้วปั๊บ <laughs> ฮะ
ครึ่งตัว
เออ บวกติดไปประมาณ สามสี่ ตัวได้นะครับผม เอ่อ ห้า
อาตัว
บวกสามเท่ากับสิบห้า โอ้โห สามสิบสอง เอ็ม เย็ดแค่ ใช้ได้ใช้ได้ รูนี่ แต่กูเด็กหงว่ะ ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า บวกห้าเท่ากับยี่สิบ บวกสามเท่ากับยี่สิบสามนะครับ เราจะให้การ์ดมันกระเพื่อมติดกัน ยี่สิบสาม ครั้ง เราจะกดหวดไป เราจะกดแช่ครั้งที่ ยี่สิบ นะฮะ
เปลี่ยนทีมมันเปลี่ยนทีมเปลี่ยนทีมก่อนไหมเปลี่ยนทีมให้มันก่อนไหม
เออโอเค เปลี่ยนเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดละกัน โอเค เพื่อเป็นสิริมงคล
เนี่ยเป็นสูตรนะครับ
อ่า
ซิริครับ ซิริบอกมา
สิริบอกมา
มีอยู่สิบเอ็ดใบครับ อันแรกอันแรกเลยคอวยนะเพื่อน
ได้ได้ได้ เนื่องจากเป็นสูตรนะครับผม สูตรของสิริ เป็นเพื่อเป็นสิริมงคล ให้เปลี่ยนเป็นตัวเดียวกันที่จะตีบวก นี่ลายเซ็นกู คอย จัดไป ไม่รีรอฮะ รีบเปลี่ยนเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งผมก็ไม่ ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ
<laughs>
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้ามเปลี่ยนผมไม่ชอบอ่ะมันเกลียดมากเลย อืม เดี๋ยวไปหวดกันต่อ นะครับ โอเค เอ้ยยี่สิบสามครั้ง ติดกันยี่สิบสามครั้ง ให้ปั๊บเป็นคนเลือกนะ
หน้าครั้งก่อน
ว่าให้กดจากล่างไปบนหรือบนไปล่าง
บนไปล่างครับ
บนไปล่างออกนะครับผม
เอ้ยไม่ดีกว่าครับครั้งครั้งนั้นบนไปล่างแล้วครับ
ครั้งนี้
ต้องล่างไปบนสิ
เออ จัดไปติด เอ้ย กดอัปเกรดแช่ไปหกครั้งนะฮะหนึ่งเอ้ย ไม่ใช่หกทีสอง สาม สี่ ห้า หก จัดไป แล้วก็ให้มันติดกันยี่สิบสามครั้ง กดครั้งที่ยี่สิบนะฮะ หนึ่ง ไม่ตัดคลิปนะ ขี้เกียจ สอง สาม ห้า สาม น่าจะ น่าจะ น่าจะแหกมั้ง สี่ ห้า หก หุยครั้งนี้รู้สึกเร็วๆว่ะ เจ็ด รู้สึกเร็วผิดปกติ สัตว์ใครอ่ะ แปด
<laughs>
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
กูไว้วางใจมึงก็
สิบสาม ก่อนเปิดเทอม
กดครั้งที่ยี่สิบ
สิบสี่ ก่อนเปิดเทอมนะฮะ จะเปิดเทอมอีกไม่กี่วันเอง สิบห้า ขอ
แต่กูต้องฝันร้ายหลายวันเลย
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค กดแล้วนะครับ กดแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
อืม
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอ
สองสิบสองเอ็ม
ง
สองสิบสอง เอ็ม ตอนรับเปิดเทอม ตอนรับเปิดเทอม กูขอแสง เจ๊ โอ้ย โอ้
เจโด
เฮ้ยกูไม่ กู กูไม่ได้โมนะ สูตร สูตรกูนี่ใช้ได้นะ จำ จำไปใช้กันนะครับ หน้าคูณหลัง บวกหน้าบวกหลัง เฮ้ย แม่งได้จริงว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลย แม่งใครได้บ้าง เบนาเทียติดมาแล้ว บวกหก เอ้ย บวกห้าเบนาเทียติดมาแล้ว บวกห้าเวลูนี่ติดมาแล้ว บวกห้า ไอ้บวกหกเวลูนี่ติดมาแล้ว บวกห้าบาโลเตลลี่ติดมาแล้ว บวกหกบาโลเตลลี่ติดมาแล้วนะครับ ลายต่อไปมึง มึง เอเดนฮาซา ลายต่อไปคือ <laughs> อันนี้ยังไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้คือบวกสามอยู่ เดี๋ยวขึ้นบวกสี่ เดี๋ยวขึ้นบวกสี่ เออ เมื่อกี้แบบลุ้นเยี่ยวทับไหลอ่ะ <laughs> บอกความรู้สึกดีปั๊บ โอ้โห เย็ดแม่ อืม
ก็รู้สึกดีนะครับที่ผมไม่บวกหกมันมานะครับผมสามสิบสองแทนได้เลยนะครับผม
อืม นะครับ สามจุดสอง เอ็ม นี้แทนเอาชวินที่บวกแหกไปนะฮะ
ครับผม
เฮ้ย แต่ว่ามันมหัศจรรย์จริงนะปั๊บ สูตรเนี้ย นั่น
สแต็กเท่าไหร่ครับผม
stat แปดสิบสี่นะฮะ
เจ็ดเคครับผม
เดี๋ยวไล่หึ
ฮะเอ้ยสแต็กแปดสิบเอ็ดตอนแรกๆนี่
ใช่ อันนี้มันเลเวลสอง
อ๋อ
โอเค เรา เรามาไล่ทักษะนะฮะ เฮ้ย แปลกใจว่ะแม่งเวลูนี่สามดาว ไอ้เหี้ยสมควรแล้วแม่งอยู่แมนยู นะฮะ จบสกอร์ แปดสิบเจ็ด พลังการยิง เก้าสิบ ยิงโค้ง เก้าสิบสี่ อะไรมีอะไรไปเนี่ย
เวลสองเลย
เออ เวลสองนะฮะ โอ้โห แข็งแกร่ง โอ้โห ความอึด แปดสิบแปด พ่องตาย มึงจะอึดไปไหน เฮ้ย ตัวนี้ผมแนะนำเล่นนะ
แต่บวกหก
จะเก็บ ฮะ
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 ผมมีสองตัวเลือกให้คุณเลือกนะ ก็คือเก็บไว้เล่นกับเก็บไว้หวดบวกเจ็ด <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
<laughs>
โอเค ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และขอบคุณดวงเป็นอย่างมาก แล้วก็มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากก็คือสูตรเรานะครับผม สามารถนำไปใช้กันได้นะฮะ ถ้าไม่ติดก็ ก็ เออ ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
พึ่งนะครับผม
หึ
กราบขอบคุณเจมส์ที่รักที่ให้เงินมาสี่ล้าน
เออ
และให้ผมหวดเวโรนี่
ครับ ถ้าไม่มีเงินสี่ล้านเมื่อกี้ ถ้าเราไม่ได้เปิดเงินสี่ล้านเมื่อกี้ บวกหกรูนี่คงไม่มาอยู่หน้าหน้าเราในตอนนี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ทำให้ผมมีกำลังใจในการเล่นฟีฟ่าต่อไปเลยทีเดียว ครับผม สวัสดีครับ